ครั้งที่สิบสาม วันที่ยี่สิบสอง เดือนสิบเอ็ด บัดนี้เป็นครั้งที่สิบสาม ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง เดือนสิบเอ็ด ข้าพเจ้านายธีระภูธรชัย ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆาริยบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัปเทปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิดา ตลอดจนครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาทั้งแถวเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ เทพเทวาทั้งหลาย จงบันดล โปรดจงบันดลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเวสุ อัตตาคันชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะ สุนันตุสังฆโมคทัง สเคกาเมจารุเป สิริคิรตเป คิริสิรตเพจันตลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจคาเม ตลุวะคะหะเนเคหะวัตุสมิงเขเต กุมมาจายันตุ เทวาชลาทะละวิสเมยะขะคันธพนาคา ติทันตาสันติเก ยังมุนิวราชนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา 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 บทสวดที่สอง นมัสการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรนังอายังสะพุทโธเมสรนังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถีเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรนังอัญญัง ธัมโมเมสรนังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถีเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรนังอัญญัง สังโฆเมสรนังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถีเมโหตุสัพพทา บทสวดมหากรุณิโกนาโถ อิตาอิติทาธิกาคาถา มหากรุณิโกนาโถ อัฏฐายะสัมภาปานินัง มุเลวะบารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสภาปทวา มหากรุณิโกนาโถหิตายะสภาปานินัง มุเลวะบารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ มาโหตุสัพพะปัทวา มหากรุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินัง ปุเรวะบารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัตตวัชเชนะ มาโหตุสัพพะปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวังเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยโพเยนะสนิปติตาโหนติภควันตัง ทัสนายะภิกขุสังกจาอัตโขจจุนังสุทาวาสกายิกานัง เอตละ โหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภูเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมาเยกเมยามะ อุปสังกมิตวาภควันโตสันติเกปัจเจกคาถาภเสยมติ อัตโคตาเทวตาเสยทาปินามาภลวา ปุริโสสัมมจิตังวาพาหังปสาริยะปสาริตังวา พาหังสัมมเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุ เทเวสุอัตตลหิตาภควันโตปาตุละภควันโต ปาละโต ปุระโตปาตุละหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวาเอกมันทังอสังสุ เอกมันตังทิตโขเอกเทวตาภควันโตสันติเกอิมังกทังอภาสิ มหาสมโยปวานัสมิงเทวากายาภ สมาคตาอาคตัมหัง อิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราจิตะสังขันติอัตโขปราธาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังกทังอภาสิ ตัสสะภิกขโวสมทาหังสุจิตตังอัตโนอุชุมะกังสุสารถีวะเนตานิคะ เหวะ อินทิยานิลคันติปันทิตาติ อัตโขปราธาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังกทังอภาสิเชตวลีลังเชตวปริคัง อินทลีลังโอหันจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสสันตา สุตุนาคติ อัตโขอปราธาอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังกทังอภาสิเจเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหัง เทวกายัง ปริรูปัสสติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสีเยภูเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังกจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตธรรมนานังอรหโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุง เสยธาปิเมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคะ ตทัมทานังอรหะโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะ เทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยธาปิเมหังเอตละหิ อากิขีสามิภิกขเวเทวากายนังนะมามิจิตยิสามิภิกขเวเทวากายนังนะมามิ เทสีสามิภิกขเวเทวากายนังนะมามิตังสุนาถาสาสุกัง มานาสิกโลธาภาสิสามิติเอวังพันเตติโขเตภิกขุ ภควันโตปัญจโสสุงภควาเอตละโวจะ สิโลกามนุกัสสามิยถากุมาตัสสิตาเยสิตาคิริคัมพลังปหิตตาสมาหิตาปูถูสิหวาสลีนาโลมหัง สาพิสัมพุโนโอทะตะ นะ สาสุธาปวิสนะ มะนาวิลาพินโย ปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวอโตมันตสีสัทธาสาวเตสารเนระเตเทวากายาภิกันตา เทวิชานาถาภิกโวเตตะ อาตปะมัคคลุงสุตตวาพุทธศาสนัง เตสัมปะตุละโหยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตมัตตสุง สหัสสังอสัสตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัตตสุงอเปเกนันทมัตตขุงทิชาสภาพุชาหุงตัจจะสพังอภิยายาวิวัคตวานาจักขุมาโตมันตสีสัทธาสาวเกสารเนระเต เทวากายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคีระหิอนุปุปโสสตะสหัสสาวายขากุมมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหวมตายขานานันตวันติโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายขานานันตวันติโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสสะ โสหะสสหัสสายขา นานันตวันติโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปจสตายขานานันตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชาเหโกเวปุลสานิเวสนังพินโยนังสตสหัสสังยขานังปยิรูปัสสติกุมพิโลราชาเหโกโสปคาสมิติงวนัง ปุริมัจจทิสังราชาทัตตรัชโสปสาสติคันธรรมพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทมนามหันพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยสัสสิโนโมทามนาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ทักขินัจจะ ทิสังราชาวิริโหตปสาสติกุมมันทานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโว อินทมานามหันพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมะจะ ปัจฉิมัจจะทิสังราชา วิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปีตัสสะภะโวอินทมนามหันปลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อุตตรจัทิสาราชากุเวโรตปสาสติยัคขานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทมนามหันพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทตระโชทักขิเนนะวิโลหโกปัจฉิเมนะวิโลปโข กุเวโรอุตตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสา ทันทันละมนาอัตถังสุวเนกปิลวัตเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิสาสกา มายากุเวนทูวิเวนทูวิภูจาวิภูโตสหาจันทโนกมัสสิโทจาจินุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันตัมโพนโหราชาสโนสโพ อาคูปัจจสิโขเจวะติมพโลสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธมาสหาราชุภิ โมทามานาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาสภานาคา เวสาลาสหสัจกากัมพลสกัมพลสัตตลาอาคูปยาคาสหายาติภิยามุนาทัตตลถาจาอาคูนาคายสัสสิโน เอรวันโนมหาลาโคโสภคสมิติงวนัง เยลาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปคีวิสุทธาจักขุ เวหายสาเตวนะมัคคปตาจิตตาสุปนาอิติเตสานามัง อภายันตถานาคาราชาธมาสิสุปันนัน สุปันนโตเขมมะคาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหายันตา นาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชินตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตาภาตาโลวัส สวัสเสเต อิทิมโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิมาอา อสุราธานาเวคัสสาเวปจิตติสุจิตติจะมหาลาโทนมุจิสหะ สตัจจะภลิปุตตานังสเพเวโลจะนามกาสันไนหิตวาภลิงเสนัง ลาหู พันธะปมุขมุง สม สมโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสาสหะเมตตากรุณากายุกา กายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสัสทากายาสพเพนนันตวันติโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทุจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุลกิตาสุริยันสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลกิตา นักขตานิปุลกิตวา อาคูมันทวาลาหากาวสุนังวสโวเสโสสก โกปะคะปุรินทโลพุทธโท ทัสเสเตสัสทากายาสพเพนานันตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาช ชละมัคคิ สิขาลิวะอริธากาจาโรชาจะอุมาบุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาโสเลยะรุจิลาอาคูอาคูว วาสวะเนสิโน ทัสเสเตสัสทากายาสพเพนานาวันติ สพเพนานันตวันติโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มนุสสามนุสสุตตมาติขาปตุสิกขาอาคูอาคูมโนปตุสิกขา อัฏฐาคูหรโยเทวาเยจาโลหิตวาสิโน ปะละหามปะปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตสัสทากายาสพเพนานันตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกาอรุ สุกาอรุอรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะ โอทาตะไคหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขณาตถามันตาหารัคชาวิสกาจยสัสสิโนฐานะยังอาคาปชุนโนโสทิสาภิวสติ ทัสเสเตสัสทากายาสพเพนานันตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยายุสิตายามากันทกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลมาเสธาโชตินามาจะอาสวา นิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตสัสทากายาสพเพนานันตวันติโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัสเสเตเทวานิกายาสพเพนานันตวันติโนนามันวะ เยนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสหะปวุฏฐาชาติมะเขลังโอทตินะมะนาสวัง ทักเขโมคตลังนาคังจัน จันทังวะอสิตาสิจังสุภมะปรมโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมโลติงโสจะ โสปคาสมิติงวนังสหัสภมะโลกานัง มหาภมะทิติทติอุปปโนชุติมันโต พิมากายโยยัสสสิโสทัสเสถะอิสลาอาคูปัจเจกวะสวัตติโน เตสัจจะมะคะโตอาคาหาลิโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเตเทเวสพมะเก มาลาเสนาภิกามิปัสสะกันหสามันทิยังเอถะ คันหถาพันทัถะลาเคนะพันธมัทุโวสมันตา ปริวาเลถะมาโวมุจิถาโกจินัง อิติตัถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปยสิปานินาตละมันหันจะสลังกัตวานะเพลวังปะ ยถาปวุชโกเมโคฐานะยันโตสวิชโต สวิชุโก ตถาโสปจุทาวันติ สังกุโธ อายยังวเส ตัจจสพังอภิยายะวิวัคตวานาจักขุมาโตมันตสิสตาสาวเกสารเนระเต มรเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตปะมะกะลงสุตวาพุทธศาสนาวิต ลาเคหิปกามุงเนสังโลคัมปีอิชยง สัพเพวิชิติวิชิตสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหปูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสาตละนะตะ จะธัมมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวา นารายะปะละเมสุลา อิทธิพมมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมภี ลักขกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสภสพมะ ชัยประสิทธิภวันตุเต ชัยชัยธรณิธรณี อุทนิอุทนีนทินที ชัยชัยข้าคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนะ เมรุราช พลนรทีพลน ละสี ชัยชัยคัมภีระโสภี นาเคน ทัคนีปีศาจภูตังกาลี ชัยชัยทุนนิมิตาโลคี ชัยชัยสิงคีสุธาธานะ มุขชา ชัยชัยวรุณมุขสาตา ชัยชัย จัมปา นิทาคะ กุละขันทก ชัยชัย คัญชคนนตุลง สุกละภุชงสีหาพยคาทีปา ชัยชัยวรุณมุขยาตา ชินตะชิตะชิตะเสนาลี ปูนะสุทธินรดี ชัยชัยสุขาชีวี สุขาสุขาชีวี ชัยชัยนรณีตะเลสทาสุชยา ชัยชัยธรณีสารตีนสทา ชัยชัยมังกลารัตยาภวเค ชัยชัยวรุณยเข ชัยชัยลักเขสุสุราพุทธเตชา ชัยชัยพมะเมน ทัคนา ชัยชัยราชาธิราชสาชัย ชัยชัยปทวิงสพัง ชัยชัย อรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชัยชัยมเหสุโลหโลหลินเทวา ชัยชัยพมสุรโข ชัยชัยนาโควิรุหโกวิรูปักโขจันทิมาละวิง อินโทจะเวนะเตโย จะกุเวโลวรุโนปิจะ อัคคิวาโยจะ ปาชุณโหกุมารโล ธตะ รัฏฐโก อัฏฐะระ สะมหาเทวาสิทธิตาปสาอายทโย อิสิโนสาวกาสภาชย ลาโมภวันตุเต ชัยยะธัมโมจะสังโฆจะ สัทธสาปาโลจะชัยกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะ ชัยยะโสตถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชัยยะปิ ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโย โอโคสยามโพธิมเทปโมทิตาชัยยตถาพมคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรัสสะจะ ปาปิมโตปราชโยโคสยามโพธิมเทปโมทิตาชัยยตถา อินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโย โอโคสยามโพธิมเทปโมทิตาชยตถา เทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโย โอโคสยามโพธิมเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโย โอโคสยามโพธิมเทปโมทิตาชยตถา นาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโย โอโคสยามโพธิมเทปโมทิตาชยตถาสพมะคณามเหสิโนชัยโย ชยันโตโพธิยามูเลสยานังนันทิ วัฏคโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเล อปราสิตะปลังเกสีเสปทวิโมคะเล อภิเสเกพุทธศาสนังอังคปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตัง สุขโน สุขโนสุมุหุโตจะ สุริทังพมจาริสุปทากินังกายากัมมังวาจากัมมังปทากินัง ปทากินังโมโนกัมมังปณีทีเตปทาคินา ปทาคินานิกตวานะลพันตเทปทาคิเน เตอัฏฐ อัฏฐ ลัทธาสุขิตาวิลูหา พุทธศาสเน อโลคาสุขิตาโหทะสหสเพหิยาติภิ สุนันตุโพนโต เยเทวาอัสมิงเทนาอัสมิงทาเน อธิคตา ทีคายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทา รักขันตุ สัพพ สัพพสตานังรักขันตุชินนาสาวนัง ยากาจิปัทนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรัฐา ยุตตะกาเลปวุสันตุ วัสสังวัสสา วลหากาลาโค โลคา จุปัต จุปัทถวาเตสัง นิวาเรนตุจะสัพพทา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุ ยถาระหัง